พูดได้เลยว่าเบทาโกคือส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเราค่ะ คอยส่งสินค้าและบริการที่มีคุณภาพทำให้ธุรกิจของพี่หนูค่อยๆเติบโตและยั่งยืน พี่หนูวันเพ็ญทิพย์สันจากจรรยวรรธน์ฟาร์ม ฟาร์มปลาสลิดนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารเบทาโก จังหวัดราชบุรีค่ะ ก่อนจะมาเลี้ยงปลาพี่หนูเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ก็ประสบปัญหาภาวะขาดทุนจึงมาเลี้ยงปลาสลิดเดิมนะคะ พี่หนูเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดจม จนมาระยะหนึ่งได้มารู้จักกับทีมงานของเบทาโก ได้เข้ามาแนะนำอาหารเม็ดลอย ซึ่งช่วงนั้นอาหารเม็ดลอยเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับพี่หนูก็คิดทบทวนอยู่นานเหมือนกัน เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงปลาสลิดของเราเนี่ยมันอยู่ที่การใช้อาหารไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นตัดสินใจใช้อะไรเนี่ยมันต้องคิดเยอะๆแต่ด้วยปัญหาที่บอกปลาเรามันไม่โตไงเราก็เลยตัดสินใจลองใช้ พอหลังจากที่เราเลี้ยงอาหารเม็ดลอยเนี่ยทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วที่เราใช้อาหารปลาสลิดเม็ดลอยของเบทาโกมา พอจากที่เราเลี้ยงน้อยแล้วเราก็มาเลี้ยงเยอะทีมงานเบทาโกก็เข้ามาเต็มระบบเลยค่ะจะมาตรวจเช็คน้ำให้เราทุกเดือนนะคะมาดูในเรื่องของโรคปลาถ้าเรามีเรื่องของโรคปลาเราแจ้งได้ตลอดเวลาทีมงานเบทาโกจะลงมาช่วยดูแลตลอด พอเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ไปชักชวนลูกบ่อที่เขาใช้อาหารจมแบบเดิมๆเนี่ยให้ลงมาใช้อาหารเม็ดลอยจากเบทาโกบ้างตอนนี้มียี่สิบกว่ารายที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะก็เลี้ยงในช่วงเปลี่ยนฤดูจากฝนไปหนาวโรคของปลามันก็จะเกิดช่วงรอยต่อฤดูเราก็จะมานั่ง จัดสัมมนาโดยมีนักวิชาการจากเบทาโกเข้ามาช่วย ทุกวันนี้พี่หนูดูแลลูกบ่อยี่สิบกว่ารายสองร้อยกว่าไร่โดยมีโปรแกรมการเลี้ยงปลาสลิดแบบครบวงจรอนาคตเนี่ยพี่หนูมีแผนว่าจะผลิตพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพจำหน่าย การทำปลาสลิดไม่มีสูตรตายตัว พี่หนูพูดเสมอว่าครูที่ดีของการเลี้ยงปลาสลิดก็คือปลาที่อยู่ในบ่อเราเราต้องหมั่นสังเกตอาการหมั่นสังเกตปลาที่อยู่ในบ่อเราประกอบกับการปรึกษานักวิชาการ ที่เป็นเพื่อนคู่คิดไม่เคยทิ้งกันจากเบทาโกค่ะ ทุกวันนี้พี่หนูภูมิใจในความสำเร็จสิ่งที่พี่หนูยึดมั่นมาตลอดก็คือความจริงใจที่เรามอบให้กับลูกค้าเหมือนกับที่เบทาโกมอบความจริงใจให้เราทางพวกเราทางพี่หนูเองก็คงเป็นคู่ค้าของเบทาโกตลอดไปค่ะ